เพราะทุกวิกฤตซ่อนเมล็ดพันธุ์แห่งการเริ่มต้นใหม่ คนบางคนพัง เพราะคิดผิด ในขณะที่บางคนรอด เพราะเขาคิดถูกในเวลาที่โลกทั้งใบกำลังสั่นคลอน เราทุกคนต่างล้วนเคยผ่านช่วงเวลาที่รู้สึกว่าทุกอย่างกำลังพังทลาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน การเงิน ความสัมพันธ์ หรือสุขภาพ วิกฤตไม่เลือกเวลา ไม่เลือกว่าเราพร้อมหรือไม่ แต่สิ่งที่เลือกได้คือ วิธีคิดของเรา นี่คือ 9 วิธีคิดของคนที่เปลี่ยนวิกฤตให้กลายเป็นโอกาส พวกเขาไม่ได้มีเวทมนต์ พวกเขาแค่มีมุมมองที่เปลี่ยนวิธีใช้ชีวิตอย่างสิ้นเชิง 1. เขาคิดว่า นี่ไม่ใช่จุดจบ แต่คือจุดเปลี่ยน คนที่เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส มองความล้มเหลวไม่ใช่บทสรุปสุดท้าย พวกเขาเห็นมันเป็นบทเรียน ไม่ใช่บทลงโทษ เวลาถูกปฏิเสธ พวกเขาไม่ยอมแพ้ แต่กลับถามตัวเองว่า ฉันต้องเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้เพื่อจะไปต่อในแบบที่ดีขึ้น วิธีคิดนี้ทำให้ใจไม่จมและสมองไม่ปิดตาย เมื่อโลกบอกว่า ไม่ได้ พวกเขากลับตั้งคำถามว่า แล้วมีทางไหนที่เป็นไปได้บ้าง 2. เขาคิดว่าปัญหาคือบททดสอบไม่ใช่คำสาป แทนที่จะถามว่าทำไมต้องเป็นฉัน เขากลับถามว่า ฉันจะเติบโตจากสิ่งนี้อย่างไร คนเหล่านี้มีวิธีคิดแบบนักเรียนชีวิตเสมอ ทุกความยากลำบากคือห้องเรียน ทุกน้ำตาคือครู ทุกการสูญเสียคือบทฝึกใจ พวกเขาไม่รอให้ปาฏิหาริย์มาเปลี่ยนโชคชะตา แต่เปลี่ยนความคิดของตัวเองจนกลายเป็นปาฏิหาริย์แทน 3. เขาคิดว่า ฉันยังมีพลังในสิ่งที่ควบคุมได้ ในวิกฤต เรามักรู้สึกไร้พลัง เพราะสิ่งรอบตัวอยู่นอกเหนือการควบคุม แต่คนที่ผ่านพ้นได้ จะโฟกัสที่สิ่งที่ยังทำได้มากกว่าสิ่งที่หมดทาง เช่น ฉันควบคุมไม่ได้ว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไง แต่ฉันควบคุมได้ว่าฉันจะเรียนรู้อะไรเพิ่ม ฉันบังคับใจคนอื่นไม่ได้ แต่ฉันควบคุมได้ว่าฉันจะใจดีแค่ไหน ฉันไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร แต่ฉันเลือกจะทำวันนี้ให้ดีที่สุดได้ เมื่อเปลี่ยนจากหมดหนทางเป็น ยังมีบางอย่างที่ฉันเลือกได้ ความหวังจะค่อยๆกลับมา 4. เขาคิดว่า ความเจ็บปวดไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลง คนที่พลิกชีวิตจากวิกฤตได้ รู้ดีว่า ความเจ็บปวดเป็นครูที่ซื่อสัตย์มันบอกเราว่ามีบางอย่างในชีวิตกำลังต้องเปลี่ยน บางครั้งมันคือสัญญาณว่าเราอยู่ผิดที่ ผูกพันกับสิ่งที่ไม่ใช่ หรือใช้ชีวิตห่างไกลจากตัวตนที่แท้จริงเกินไป เขาไม่กลัวที่จะฟังเสียงเจ็บปวด ไม่กลัวที่จะหยุดพัก หรือแม้แต่เปลี่ยนเส้นทาง เพราะเขาเชื่อว่า บางครั้งเราต้องแตกสลายก่อน จึงจะสร้างใหม่ได้ด้วยความเข้าใจ 5. เขาคิดว่าทุกจังหวะชีวิตคือการฝึกใจ วิกฤตไม่ใช่เรื่องของโชคร้ายเสมอไป แต่มันคือช่วงเวลาที่ฝึกให้เราใจนิ่ง ฝึกให้เรารู้จักยอมรับว่าสิ่งต่างๆ ในชีวิตไม่ได้ควบคุมได้ทั้งหมด ฝึกให้เราปล่อยสิ่งที่เกินกำลัง และฝึกให้เราขอบคุณกับสิ่งที่ยังเหลืออยู่ คนที่ผ่านวิกฤตมาได้มักเป็นคนที่เข้าใจธรรมชาติของชีวิต เขาไม่คาดหวังให้โลกสมบูรณ์ แต่เลือกจะเติบโตกับความไม่สมบูรณ์นั้นอย่างงดงาม 6. เขาคิดว่า ฉันไม่จำเป็นต้องรู้ทุกคำตอบ วันนี้แค่ก้าวก็พอ หลายคนจมอยู่ในความคิด เพราะกลัวจะเดินผิด กลัวว่าเส้นทางข้างหน้าจะไม่ดีพอ แต่คนที่เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส เขารู้ดีว่าชีวิตไม่เคยมีแผนที่ชัดเจน ไม่มีใครมองเห็นปลายทางได้ชัดหรอก แต่ทุกคนเลือกก้าวได้ พวกเขาจึงไม่หยุดนิ่ง แม้ยังไม่รู้คำตอบ เพราะรู้ดีว่าบางคำตอบจะมาหลังจากที่เริ่มเดินเท่านั้น 7. เขาคิดว่า ฉันสามารถเปลี่ยนความหมายของเรื่องร้ายได้ เมื่อเกิดเหตุการณ์แย่ๆ คนทั่วไปมักตีความว่า ฉันล้มเหลว ฉันไม่มีค่า ชีวิตฉันคงจบแล้ว แต่คนที่ใช้วิกฤตเป็นเชื้อเพลิง กลับคิดว่า นี่คือช่วงที่ชีวิตกำลังบังคับให้ฉันกล้าขึ้น นี่คือบททดสอบว่า ฉันจะศรัทธาในตัวเองได้มากแค่ไหน นี่อาจเป็นโอกาสให้ฉันเปลี่ยนทิศทางไปสู่เส้นทางที่ดีกว่า พวกเขาไม่เปลี่ยนแค่สิ่งที่ทำ แต่เปลี่ยนความหมายของสิ่งที่เกิดขึ้น และนั่นคือพลังที่ทำให้เรื่องร้าย กลายเป็นเรื่องรอด 8. เขาคิดว่า ฉันไม่ได้อยู่คนเดียว ในวันที่โลกทั้งใบดูเหมือนจะพัง ความโดดเดี่ยวคือหนึ่งในความรู้สึกที่หนักที่สุด แต่คนที่ผ่านวิกฤตมาได้ มักเป็นคนที่เปิดใจมากกว่าปิดตัว เขาไม่กลัวที่จะขอความช่วยเหลือ ไม่อายที่จะบอกว่า ฉันไม่ไหว ไม่เก็บความรู้สึกไว้คนเดียว และเขารู้ว่า การมีคนที่เข้าใจอยู่ข้างๆ บางครั้งช่วยชีวิตได้มากกว่าการหาทางแก้ปัญหา การคิดว่าฉันไม่จำเป็นต้องเก่งคนเดียวทำให้เขารอดจากหลุมดึกทางใจ และเดินต่อไปอย่างมั่นคง 9. เขาคิดว่า ฉันยังเขียนเรื่องราวของตัวเองต่อได้ ไม่ว่าวันนี้จะพังแค่ไหน เขาเชื่อว่า เรื่องราวของเขายังไม่จบ บางบทอาจจะเต็มไปด้วยน้ำตา แต่ก็ยังมีหน้าถัดไป ที่อาจเต็มไปด้วยรอยยิ้ม เขาเชื่อในพลังของการเริ่มใหม่ เชื่อว่าเราสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นเหยื่อของวิกฤต หรือจะเป็นผู้รอดชีวิตที่เติบโต และวิธีคิดนี้เอง คือสิ่งที่ทำให้เขาลุกขึ้นอีกครั้ง แม้จะเคยล้มจนแทบไม่เหลือแรง บทส่งท้าย วิกฤตอาจไม่หายไปทันที แต่ใจเราสามารถเปลี่ยนได้เดี๋ยวนี้ สุดท้ายแล้ว การเปลี่ยนวิกฤตให้กลายเป็นโอกาส ไม่ได้อยู่ที่ว่าชีวิตจะใจดีแค่ไหน แต่อยู่ที่ว่าเราจะใจดีกับตัวเองได้มากแค่ไหน จะเปิดใจยอมรับบทเรียน จะเปลี่ยนความหมายของเรื่องร้าย และจะเดินต่ออย่างเชื่อมั่นในตัวเองได้มากแค่ไหน โลกภายนอกอาจไม่ง่าย แต่ถ้าโลกในใจของเราไม่ยอมแพ้ ไม่มีวิกฤตไหนที่จะดับความหวังของเราได้ จงจำไว้ว่า จุดเปลี่ยนของชีวิตไม่ได้เริ่มจากวันพรุ่งนี้ แต่มันเริ่มจากวิธีที่เราคิดวันนี้